เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปไต่บันไดเซียนกันต่อเลยสำหรับท่านนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปดูกราฟหุ้นนะคะ การเกิดของโดจิ โดจิคืออะไร เกี่ยวอะไรกับการลงทุนในตลาดหุ้น พอเกิดมาแล้วเนี่ยจะเกี่ยวอะไรกับการลงทุนของเรานะคะ แล้วก็วิธีการดูดูแบบไหน หาคำตอบได้ในช่วงไต่บันไดเซียนกับคุณรณกฤตนะคะ ตอนนี้ดิฉันธนวัฒน์และทีมงานลาคุณผู้ชมไปเลยนะคะ ขอให้โชคดีกับตลาดหุ้นไทยบ่ายนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีนักลงทุนทุกท่านครับ ช่วงไต่บันไดเซียนวันนี้นั้นเรามาลงรายละเอียดถึงการวิเคราะห์ทางด้านเทคนิคโดยใช้กราฟแท่งเทียนนะครับหลังจากที่ทราบกันไปในคราวที่แล้วว่ากราฟแท่งเทียนนั้นบอกเราหลายๆอย่างทั้ง High Low แล้วก็ราคาปิดราคาเปิดบอกหุ้นขึ้นหุ้นลง ในวันนี้นั้นเรามาลงรายละเอียดว่า Candlestick นั้นเขามีชื่อเรียกเฉพาะ ซึ่งถือว่าเป็นความมหัศจรรย์อย่างยิ่งที่ Candlestick ให้เรามานะครับใน Candlestick นั้นสามารถที่จะบอกชื่อต่างๆนานา แล้วเราสามารถจะเอาชื่อนั้นไปแปลความได้อย่างง่ายทีเดียวนะครับ ในวันนี้ผมมาแนะนำว่า Candlestick นั้นในขั้นแรกที่นักลงทุนจะต้องเข้าใจคือการเรียกชื่อ และมีชื่อชื่อหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์สำคัญของเขา เราเรียกการเกิดสัญญาณอันนี้ว่าการเกิดรูปโดจินั่นเองนะครับนักลงทุนครับ การเกิดรูปโดจินั้นให้ความหมายหลายอย่างครับ ความหมายที่โดจิเกิดขึ้นอย่างชัดเจนก็คือการเกิดรูปกากบาทของกราฟแท่งเทียนนั่นเอง ซึ่งโดยส่วนใหญ่ที่ผ่านมานั้นการเกิดรูปโดจิ จะทำให้ราคาหุ้นเกิดการเปลี่ยนแปลงในทิศทางตรงกันข้ามกับวันก่อนหน้า ซึ่งถือว่าถ้ามีอะไรก็ตามที่กราฟแท่งเทียนเกิดสัญญาณโดจิขึ้นมา นักลงทุนจะต้องดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งในวันรุ่งขึ้นนั่นเองนะครับเรามาดูภาพต่อไปซึ่งมีความเห็นชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของการเกิดโดจินะครับ ภาพดังกล่าวนี้เกิดความชัดเจนครับ อย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่ว่าการเกิดโดจิคือการเกิดกากบาท เรามาดูภาพนี้ประกอบนะครับ ในวันก่อนหน้ากราฟเกิดภาพสีเขียว คือราคาหุ้นปรับตัวขึ้น เมื่อเกิดกากบาทหรือเกิดโดจิแทบไม่น่าเชื่อว่าวันต่อมานั้นราคาหุ้นปรับตัวลดลงเป็นสีแดง เรามาดูภาพต่อไปนะครับ วันนี้เช่นกัน ราคาหุ้นปรับตัวเป็นสีเขียว และหลังจากนั้นวันต่อมาเกิดสัญญาณโดจิ และแทบไม่น่าเชื่อว่าวันรุ่งขึ้นราคาหุ้นปรับตัวลดลงเป็นสีแดงครับ มาดูอีกรูปหนึ่งนะครับ เห็นชัดเจนก็คือว่า วันก่อนหน้าราคาหุ้นปรับตัวค่อนข้างรุนแรงครับ ปรับตัวสูงขึ้น วันต่อมาเกิดสัญญาณโดจิครับ และทำให้วันรุ่งขึ้นนั้นแทบไม่น่าเชื่อว่าราคาหุ้นเกิดการปรับลดลงเป็นสีแดงแล้วลงอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ แบบนี้คือความชัดเจนที่เห็นขึ้นอย่างชัดเจนกับการเกิดรูปโดจิในกราฟแท่งเทียน นักลงทุนครับนี่คือเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าการเกิดสัญญาณโดจินั้น บอกทิศทางในทางตรงข้ามของวันรุ่งขึ้นได้เลย เรามาดูกันนะครับว่าทำไมกากบาทของโดจิจึงให้ผลแบบนี้ได้เพราะว่าในทางจิตวิทยานั้นมีอะไรบางอย่างบอกเราอยู่ครับเรามาดูรูปนี้นะครับ การเกิดโดจิอย่างที่เรียนตอนแรกว่า เป็นการเกิดกากบาทนั่นเอง การเกิดกากบาทจะเกิดจากการที่ มีแรงขายและแรงซื้อปะทะกันจนราคาหุ้นนั้นไม่สามารถจะเคลื่อนไหวไปไหนได้ เส้นด้านข้างนี้บอกเราถึงราคาเปิดและราคาปิด ค่อนข้างจะเท่ากัน ในขณะที่ไฮโลระหว่างวันนั้นอยู่เท่าเดิมเห็นไหมครับว่าแรงขายและแรงซื้อปะทะกันตรงนี้ทำให้ราคาหุ้นไม่สามารถจะเคลื่อนไหวไปได้เพราะฉะนั้น ในวันรุ่งขึ้นหุ้นอาจจะเปลี่ยนแปลงไปทิศทางใดก็ตามขึ้นอยู่กับว่า แรงซื้อและแรงขายในวันในวันรุ่งขึ้นนั้นใครมีมากกว่ากันเพราะสัญญาณโดจิจึงเป็นสัญญาณที่บอกเราถึงจิตวิทยาที่สำคัญว่าใครมีกำลังมากกว่าก็จะเป็นผู้ชนะในวันรุ่งขึ้น นักลงทุนครับสัญญาณโดจินั้นมีความรุนแรงระดับหนึ่งทีเดียวซึ่งสามารถจะทำให้หุ้นมีโอกาสที่จะเปลี่ยนทิศทั้งในระยะสั้น และระยะยาวได้เรามาดูผลของโดจิกันนะครับว่าผลระยะสั้นและระยะยาวนั้นเป็นอย่างไรครับ การเปลี่ยนแปลงของโดจิถ้าเราดูจากกราฟดังกล่าวเราจะเห็นนะครับว่าในขณะที่หุ้นกำลังปรับตัวสูงขึ้นและเกิดสัญญาณโดจิขึ้นอย่างไม่คาดฝัน ต่อจากนั้นไปหุ้นมีการปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่อง และลงเป็นปลายสัปดาห์ด้วยซ้ำไปนะครับ กราฟนี้เช่นกันนะครับ หุ้นกำลังปรับตัวลดลงอยู่ เกิดสัญญาณโดจิขึ้นในวันต่อมาหลังจากนั้นหุ้นปรับตัวสูงขึ้นอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์นะครับ รูปต่อมานะครับเป็นแบบเดียวกันเลยหุ้นปรับตัวลดลงสามวัน และเกิดสัญญาณโดจิขึ้นตรงด้านล่างเห็นไหมครับว่าหลังจากนั้นหุ้นปรับตัวสูงขึ้นอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง สัปดาห์อันนี้แสดงให้เห็นว่าการเกิดสัญญาณโดจินั้นมีความสำคัญอย่างไร มาดูอีกรูปหนึ่งนะครับ นี่คือการเกิดสัญญาณโดจิแบบระยะสั้น นะฮะจะเห็นว่า วันก่อนหน้านั้นหุ้นปรับตัวลดลงครับแล้วเกิดสัญญาณโดจิจากนั้นวันรุ่งขึ้นหุ้นปรับตัวสูงขึ้นเลย ในวันต่อมาเกิดสัญญาณโดจิครับ และในวันต่อมาหุ้นก็ปรับตัวลดลงเห็นไหมฮะนี่คือการเกิดสัญญาณโดจิระยะสั้นวันต่อวันหรือหนึ่งวันสองวันสามวันให้ผลได้ทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นจะเห็นเห็นว่าสัญญาณโดจินั้นสามารถที่จะช่วยในการ trading ทั้งระยะสั้นและระยะปานกลางได้ นักลงทุนครับเห็นไหมครับว่าสัญญาณโดจิในกราฟแท่งเทียนนั้นมีความชัดเจนและมีความแม่นยำค่อนข้างสูงต้องเรียนว่า มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สัญญาณโดจินั้นบอกทิศทางเราค่อนข้างชัดเจนครับ และนี่คือสิ่งสำคัญของการเรียนรู้การวิเคราะห์ทางด้านเทคนิคของ Candlestick ครับ ในคราวหน้าเรามาเรียนรู้ชื่ออื่นต่อไปครับว่าสัญญาณทางด้านเทคนิคนั้นของ Candlestick ให้อะไรเราบ้างครับ